สวัสดีครับผมนะครับมาวิเคราะห์ราคาเหรียญคริปโตครับ ไปที่ Binance Th นะครับผม สาเหตุที่มันขึ้นมันเขียวนะครับ ก็เป็นเนื่องจากว่า Bitcoin พุ่งนะครับผม เดี๋ยวนะครับอ่าต้องไปที่ Bitcoin ยู เอส ดี ที ครับผมนี่ครับผมอ่ามันพุ่งขึ้นมานะครับผม กดไปที่หนึ่งวันนะครับสามวันนะครับ จากตรงนี้นะครับขึ้นไปแท่งละหนึ่งวันนะครับปัจจุบันตอนตอนนี้นะครับมันจะ มันจะไปชนไอ้เส้น Bollinger Band ขอบบนนะครับ สีแดงครับผม ซึ่งมันเลยกึ่งกลางไปแล้วนะครับ กึ่งกลางก็คือเส้นสีเหลืองนะครับผม คือราคาเป้าหมายหรือ ที พี นะครับ หรือแนวแนวต้านนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมตรงเส้นขอบนี้เลยนะครับแสนหกพันดอลลาร์นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านแรกนะครับ ถ้าเลยตรงนี้ไปขึ้นยาวอีกครับ ถ้าเลยตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกเยอะ ก็คือผมจะไม่วิเคราะห์เหรียญครับ ให้ดูว่ามันไปตามตามเหรียญบิตคอยน์นะครับผม ส่วนมาวิเคราะห์เหรียญมีมนะครับ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ครับผม มีความน่าสนใจนะครับผม ก็คือเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญราคาถูกที่สุดนะครับในอ่า Binance Th นะครับ กดไปที่ bttc นะครับผม เหรียญแรกนะ ตอนนี้ก็บวกมาสองกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แท่งเขียวมาสองวันครับผม ตอนนี้ราคามันกำลังจะไปแตะอ่า Bollinger Band ค่าเฉลี่ยของ Bollinger Band เส้นสีเหลืองนะครับ กดไปที่สี่ชั่วโมงครับ โอเค ก็เหรียญนี้นะครับ ยังไงก็พุ่งครับผม ยังไงเหรียญนี้ขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ยังยังไม่ยังขยับนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าให้ดีต้องรอเดือนหน้านะครับผม รอเดือนหน้านี่น่าจะเป็นเขียวนะครับ เป็นแท่งแท่งเขียวเลยนะครับผม เพื่อนๆ ถ้าจะซื้อตอนนี้นะครับ ก็ซื้อได้นะ มีเหรียญนี้นะครับ ซื้อตอนนี้นะครับผม แล้วก็เห็นไหมเออซื้อตอนนี้ยังไม่เหมาะนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องเลย ต้องให้ราคาเลยเหรียญนี้ไปนะครับผม เหรียญตรงนี้นะครับ ให้ให้ราคาเลย ให้ราคาปัจจุบันนะครับ เลยอ่าเหรียญค่านี้ไปนะครับผม ก็คือเดี๋ยวนะแปดเจ็ดนั่นนะใช่ต่อ เก้าศูนย์ ตัวนี้แปดเจ็ดนะครับ ถ้าถ้าเลยราคาเก้าศูนย์ไปนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม กด buy ไปเลยนะ แต่ว่าเดือนนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปแคบๆอย่างนี้แหละ แล้วว่าจะพุ่งเดือนหน้านะครับผม โอเคครับผม ก็เดือนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม เหรียญชิบะนะครับ ชิบะอินุนะครับ ตอนนั้นนะครับ ราคามันหลุดลงมาเทรนขาขึ้นนะครับผม ที่เป็นสีแดงเฉียงขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มันหลุดลงมาแล้วก็มาชนแนวรับนะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะครับผม ข้างล่างนะครับผม ตรงนี้ครับ แนวรับนะครับผม เห็นไหมครับ จากนั้นมันเกือบจะมาชนนะครับ แต่มันก็เด้งขึ้นไปนะครับผม เอ่อ ถ้าเข้าตอนนี้เข้าได้ครับผม เข้าได้นะครับ แต่ว่าให้ตั้ง ที พี หรือ เอ่อ หรือรอดูสถานการณ์นะครับ ว่าราคามันจะไปถึงตรงนี้หรือเปล่านะ แต่คิดว่ามันน่าจะไปชนอยู่ประมาณนี้นะ ชนบริเวณประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นไซด์เวย์ไปนะครับผม หรือ หรือถ้ามัน อ่า ไปชนแล้วมันก็จะ อ่า ลงมานะ ก็จะเด้งลงมานะครับผม ถ้าเข้าตอนนี้ก็พอราคามันขึ้นไปแถวๆนี้นะครับ ค่อยเข้าไปคัดออเดอร์นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆ อ่า ตั้งไอ้นั่นก็ได้ เขาเรียกอะไรอะ stop loss ไว้นะครับผม อยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งนะครับผม จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ราคาตรงนี้นะครับ เป็น stop loss นะครับ นี่นะครับ อ่า ราคา stop loss ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ระหว่างเส้นตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มาหารกันเองนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ตรงนี้มันน่าจะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับผม หนึ่ง หนึ่งหก อ๋อ แสดงว่าอยู่ประมาณหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ไอ้หนึ่ง หนึ่งหกห้าศูนย์ เออ ใช่ครับผม มาตั้ง อ่า stop loss อยู่ตรง หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ปล่อยไปนะครับผม มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าราคามันเลยไอ้เส้นตรงนี้ไปนะครับผม แนวต้านตรงนี้นะ เส้นตรงนะครับผม แล้วก็ไปชนเส้นเฉียงนะครับ มีโอกาสที่มันจะทะลุเส้นเฉียงไปเลยนะครับผม ตรงนี้ครับ น่าจะไปได้สวยนะครับผม โอเคครับผมก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ดอทนะครับผมขึ้นมาเยอะเลยครับผม โอ้สวยงามมากเลยครับ ถ้าผมมีถ้าผมมีทุนนะผมจัดไปแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับ ตอนนั้น มันลงมานะครับผมจากเส้นสีแดงเฉียงขึ้นนะครับเส้นตรงนี้ครับ มันเป็นเส้นเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ที่ผมตีไว้ครับผม ลงมาแล้วก็มาชนแนวต้าน ไอ้แนวรับตรงนี้นะครับสีเขียวนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะ เด้งขึ้นไปอย่างสวยงามมากครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้นะครับผม ราคาเส้นนะนะ เส้นเฉียงตัวนี้ครับก็คือเป็นแนวต้านอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเป็นเทรนขาลงนะครับผม ตีเส้นเป็นเทรนขาลงแล้วก็ราคามันก็เกินไปแล้วนะ เกินเส้นสีเฉียงลงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็ เกินเส้นสีเฉียงขึ้นนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็มีสิทธิ์ จะพุ่งนะครับผมมีสิทธิ์จะพุ่งไปไปไกลนะครับผม เป้าหมายก็คือตรงนี้นะครับผม เส้นตรงนี้ครับผมเส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะ ตรงนี้ครับผมนี่ ก็คือราคาอาจจะมาชนตรงนี้ แล้วก็ อีกตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะ นี่ตรงยอดตรงนี้นะครับผมยอดตรงนี้นะ ที่มันจะ ไปได้สวยเลยนะครับ ดูไอ้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกำลังเขียวเลยนะครับผม ที่มันอยู่ด้านล่างกำลังเขียวแล้วก็กำลังจะขึ้นนะครับ อี เอ็ม เอ ก็ มันก็ดูยากครับ อี เอ็ม เอ ครับผม แต่ดูแล้วมีสิทธิ์นะครับผมมีสิทธิ์พุ่งไปเยอะครับ เพราะว่าเหรียญนี้มันลงมาเยอะครับกดเป็นรายเดือนนะครับผม ที่ผมวิเคราะห์ไว้วันนั้นครับผม คิดว่าราคามันจะมาชนตรงนี้ก่อนนะครับผม step แรกนะ ตรงอ่า แท่งสีแดงตรงนี้นะครับผมข้างบนนะครับ step ที่สองตรงนี้ครับผมแท่ง สีแดงข้างบนนะครับ step ที่สามอาจจะขึ้นมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม โอ้ถ้ามีตังค์โอ้จัดไปแล้วครับผม โอเคครับผม ต่อมาเหรียญอ่าเหรียญอะไรอ่ะเหรียญ Baby Doge นะครับผม ตรงนี้นะครับ กดสี่ชั่วโมงนะครับก็สวยงามครับผม ลักษณะอย่างนี้ก็เข้าได้ครับผม เพราะว่ามันเลยเส้นสีเฉียงลงมาแล้วนะอันนี้เป็นเทรนขาลงนะครับผม เลยเส้นเฉียงขาลงนะครับแล้วก็ เลยเส้นเฉียงขาขึ้นนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ นี่ครับผมทำ อย่างนี้ไว้ครับผม มันลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปนะมาชนแนวรับตรงนี้นะครับผม แนวรับแล้วก็เด้งขึ้นไปโอ้ตรงนี้น่าเข้ามากนะครับผม แนวต้านก็คือตรงนี้ครับแนวต้านเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมยอดยอดมุมตรงนี้ครับผม คิดว่าจะไปถึงตรงนั้นครับไปถึงตรงนี้แหละ จะลงมาหรือจะขึ้นนี่ต้องมาดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับ มาดูแท่งเทียนมันด้วยนะ ว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะครับผม ก็มีตังเหรียญนี้ผมก็จัดไปแล้วนะ เหรียญหนึ่งครับ เอส แอล พี นะครับผม เหมือนกันเด๊ะเลยครับ แต่ เอส แอล พี นะครับผม มีโอกาสที่จะพุ่งนะครับ เหมือนกับสองเหรียญสามเหรียญที่พูดมานะครับผม ดูราคานะครับผม มัน มันขึ้นไปแล้วก็มันจะไม่หลุดไอ้เส้นเฉียงตรงนี้ครับ ที่ผมทำเส้นเฉียงขึ้นไปก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มาชนปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เลยเส้นสีเฉียง อ่า ที่เป็นเทรนขาลงนะครับ เฉียง เฉียงลงนะครับผม เส้นนี้นะ นี่นะครับผม เฉียงลง อ่า ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะครับผม น่าจะขึ้นไปถึงแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะพร้อมที่มันจะพุ่งไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เข้าได้ครับผม เข้าได้แล้วก็ไปถึงตรงนี้ก็ปิดทำกำไรได้ ปิดทำกำไรก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีสิทธิ์พุ่งเหมือนกันครับ เหรียญอื่นนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้วิเคราะห์เพิ่มเพิ่มเติมเลยนะครับ วันนั้นวิเคราะห์เหรียญอะไรอีกนะ เดี๋ยวนะ เออ เหรียญ troy ครับผม โอ้ เหรียญ troy นี้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม ดูครับผม สวยงามเลยครับผม เอา ตรงนี้มันเป็น อ่า เฉียงลงนะครับ มันเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็เฉียงขึ้น เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ราคามันขึ้นไปนะครับผม วันนั้นคิดว่ามันน่าจะชน อ่า เดี๋ยวนะ Bollinger Band นะครับผม เส้นตรงกลางนะ คิดว่ามันจะพุ่งนะครับ แต่ว่ามันขยับลงมาครับผม มาชน อ่า เส้น Bollinger Band ขอบล่างนะครับ แล้วก็มาชนไอ้ตรงนี้พอดีครับ เส้นสีแดงที่มันเฉียงขาขึ้นนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับผม เหรียญนี้ก็มีสิทธิ์นะครับผม มีโอกาสพุ่งครับผม นี่ครับผม ตรงนี้ก็คือแนวต้านนะครับผม โอ้ถ้าซื้อตอนนี้นะครับผม มีโอกาสทำกำไรได้เยอะนะครับสำหรับแนวต้านจุดแรกนะครับ วอลลุ่มก็ยังยังไม่เยอะมาก แต่ก็มีสิทธิ์ครับผม มีสิทธิ์ ดูจากรายเดือนนะครับผม แท่งละหนึ่งเดือนเห็นไหมครับ วันนั้นวิเคราะห์ไว้นะครับ มันจะทำ อ่า ราคาสอง สองรูปแบบนะครับ ก็คือนะครับผม อ่า รูป รูปแบบแรกก็คือ เดือนนี้นะครับ ราคาเปิดกับราคาปิดมันจะขยับนิด นิดนึงนะครับผม มือมันจะแคบกันนะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆเป็น hammer หรือเป็น doji นะครับผม เหมือนกับสองแท่งนี้นะ สองเดือนนี้นะครับผม พอเดือนถัดไปนะครับผม มันจะพุ่งเป็นลักษณะ step นี้ครับผม เขียวสามแท่ง สาม สามแท่งเรียงกันเลยนะครับผม ส่วน step ที่สองก็คือ ราคานะครับสำหรับเดือนนี้นะ มันจะพุ่งขึ้นไปถึงเส้นอันนี้ครับผม เส้น Bollinger Band ขอบกลางนะครับผม เส้นสีเหลืองนะครับผม แล้วเดือนถัดไปนะครับผม มันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับผม พุ่งขึ้นมา อ่า ชน อ่า Bollinger Band ขอบบนนะครับผม แล้วก็อาจจะเลยไปถึงตรงนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็น่าเล่นครับผม น่าเล่นครับ มีโอกาสครับผม มีโอกาส โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับผม โอ้สิบสี่นาทีครับค่อนข้างที่จะนานนะครับผม เพื่อนๆที่สนใจดูกราฟนะครับ อ่า ทำกราฟเหมือนผมนะครับ ก็ไปที่ นี่นะครับผม Binance Th นะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ กดไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับผม ยังไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรนะ ก็คือ เราดูกราฟเราศึกษาอะไรข้อมูลก่อนดู ฝึกฝึกก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ หรือลองตีตามผมก็ได้นะ มันก็จะเข้าใจนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ รูปแบบ pattern ของมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย